ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเอง ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายหาใครก่อนนะครับ ผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเนื้อหาการทำนายทายทักด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีวันนี้กันเลยนะ เราก็จะมาดูการเสี่ยงทายแบบ random เช่นเคยนะครับ การเสี่ยงทาย random ปกติผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่1สำรับหรือ2สำรับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียง1สำรับเท่านั้นนะครับ การทำนายทายทักนี้ผมอ้างอิงตามเนื้อหาแนวทางสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บางอย่างก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะ วันนี้การเสี่ยงทาย random กันในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณที่สุดเลย เขารักคุณที่สุดเลยนะ เขาคือใครทำไมเขาถึงรักคุณ รักมากแค่ไหน และเขาจะทำไงต่อไป มาลุ้นกันสิ หัวข้อดีๆ หัวข้อสบายๆ ดูได้ทุกท่านแบบนี้นะครับ น่ามาเสี่ยงทายกัน เขารักคุณที่สุดเลย เขาคือใครก่อน โอ้ เด็กถือดาบ Page of Swords คนอายุน้อยกว่า โดดเด่นมาในใบแรกนะครับ คนอายุน้อยกว่าที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีโอกาสเป็นคนธาตุลมได้ด้วย หรือจะธาตุใดก็ได้นะ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ แต่ใบนี้ความเป็นเด็กดาบก็ธาตุลมเด่นมาก่อนเลย แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง บางคนอาจจะติดจะดื้อสักหน่อยประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะว่าจะมีใครเพิ่มมาอีกหรือไม่ เพราะคนเรามีคนแวดล้อมมากมายหลากหลาย บางทีอาจจะมีคนที่ชอบคุณรักคุณมากกว่าหนึ่งคน ที่แน่ๆคนอายุน้อยปรากฏตัวออกมาแล้ว และธาตุลมก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะครับ มาดูกันต่อสิ อย่าเพิ่งด่วนสรุปในใบแรก ยังมีอะไรดีๆอีกมากมาย เขารักคุณที่สุดเลย ใช่คนเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้โหใช่ Strength เขารักคุณมาก คนคนนี้นะ ทำนายเพิ่มอีกอย่างนึงเมื่อกี้เด็กดาบอะนอกจากจะเป็นคนอ่อนวัยอายุน้อยได้แล้วยังเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือแก่กว่าก็ได้ ถ้าไม่นับอายุนะ ถ้าไม่เอาอายุเป็นตัวประเด็นสำคัญ สิ่งสำคัญของใบนี้คือมีความเป็นเด็กๆบางทีเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ผู้ใหญ่นิสัยเด็กเขาอาจจะมีความสนุกสนานร่าเริง หรือแม้แต่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยแบบนี้นะ และที่สำคัญได้ Strength ตามออกมาความเป็นราศีสิงห์ก็เด่นนะครับนะหรือเดือนสิงหาคมที่คุณกับเขาได้เจอกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้ อะไรทำนองนี้ และที่แน่ๆคือเขาจะยอมคุณมาก ต่อให้เขาดื้อมาจากไหน มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่เขาจะยอมให้คุณทำนายตามหน้าไพ่เลย กับไพ่ Strength หญิงสาวกับสิงโตเชื่องเชื่อง สิงโตปกติมันไม่ได้เชื่องก็รู้กันดีอยู่นะเจ้าป่าแต่ใบนี้ Strength คือสิงโตที่ยอมให้หญิงสาวกอดอย่างง่ายดายทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทไม่มีใครเลยจริงๆ มีโอกาสที่จะได้เจอพบรักต่างวัย มีโอกาสเป็นเด็กกว่า หรือคนรุ่นเดียวกันที่มีความเป็นเด็กสูง มีความอ่อนเยาว์ก็ได้นะ มีหน้าตาที่อ่อนกว่าวัยอะไรแบบนี้ก็ได้ ที่แน่ๆเขาหรือเธอก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตของคุณจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น หลายคนมีโอกาสเข้ามาเอื้อสิ่งดีๆให้แก่กันและกันด้วย บางคนอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในด้านการงานด้านชีวิตส่วนตัวหรือด้านใดก็แล้วแต่ เอาเป็นว่านอกจากความสัมพันธ์ที่ดีงามแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ สบายๆนะครับ การเสี่ยงทายทำนายแบบนี้ดูได้ทุกท่านนะครับ แนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะ เพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ที่ดีสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้ากดข้ามอาจจะพลาดได้นะครับ โอ้โห9เหรียญ Nine of Pentacles คุณโสดเขาก็โสด ประมาณนี้พลังงานของคนโสด คนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยแทบไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก ตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้ทำนายว่าคุณเองมีความเพียบพร้อมในระดับหนึ่ง เพียบพร้อมเราไม่ได้หมายความว่าจะต้องรวยล้นฟ้าแต่อย่างใด แต่หมายความว่าคุณมีความสุขตามอัตภาพ พอใจในสิ่งที่มีอยู่แบบนี้ และมีแนวโน้มที่จะเป็นคนโสดสูงมาก ถ้าคนไม่โสดดูคลิปนี้ได้ไหมดูได้นะครับ ถ้าคนไม่โสดทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่าชีวิตของคุณตอนนี้จะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้น คิดอ่านการใดจะมีความสมหวังและมีโอกาสเรียกว่ามีความสุขกับคู่ของคุณ ถ้าคนไม่โสดคุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณ คู่ของคุณดีอยู่แล้วนะครับ แต่ใบนี้ก็ยังคงเน้นไปที่คนโสดมากกว่า การเสี่ยงทายไม่สามารถตรงกับทุกท่าน แต่ทำนายตามหน้าไพ่ได้ว่าดวงคนโสดเด่นมาก ถ้าคุณโสดเขาโสดนะ โป๊ะเชะลงตัวมีโอกาสที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกันสูงมาก เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ๋อแล้วก็ความเป็นไพ่เหรียญนี่ธาตุดินก็เด่นนะครับ ดินน้ำลมไฟ เดี๋ยวก็มาครบแหละ <laughs> ถึงได้บอกไงว่าการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศี ดินน้ำลมไฟดูได้หมดราศีใดๆก็ดูได้นะครับ เป็นการเสี่ยงทายThe High Priestess เขามองคุณดีมากอะมีโอกาสที่จะเป็นรักแรกพบการปิ๊งปังกันตั้งแต่แรกเห็นก็เป็นไปได้ คนคนนี้มองคุณว่าเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตาถูกใจเขามากถูกสเปค เรียกว่าเกิดมาอาจจะไม่เคยพบเคยเจอใครแบบคุณอันนี้ไม่ได้เวอร์ทำนายกันไปตามหน้าไพ่ความ High Priestess นี่คือตั้งแต่เขาเติบโตมาเนี่ยเขา คบหาใครมากี่คนเจอผู้คนมามากมายหลากหลายขนาดไหนคุณถูกสเปคเขาที่สุดไม่ธรรมดาแล้วคุณมีความน่าค้นหาด้วยหลายท่านมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความบันเทิงการกินอยู่อาหารการกินหรือแม้แต่ทักษะใดๆก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะนำเผยแพร่ตัวเองออกสื่อแบบนี้แล้วเขาได้เห็นเขาอาจจะเป็น FC ของคุณหรือเป็นผู้ติดตามคุณหรือแม้แต่เคยเจอตัวจริงกันแล้วนะครับและได้เห็นความสามารถต่อหน้าเขาว้าวมากในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำได้ประมาณนี้คุณไม่ได้มีดีเพียงแค่รูปร่างหน้าตาและฐานะแต่คุณเป็นคนมีความสามารถอีกด้วยนะครับประมาณนี้หลายท่านเป็นสายบุญด้วยนะไม่ธรรมดานะครับกับใบนี้แล้วก็ เขารักคุณที่สุดเลยหัวข้อวันนี้สบายๆน่าชื่นใจเรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก <laughs> สามเหรียญ Three of Pentacles คุณกับเขาได้เจอกันจากการพบปะสังสรรค์ประชุมสัมมนาหรือกิจกรรมองค์กรใดๆถูกไม่ถูกประมาณนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานใดๆก็แล้วแต่ทำงานประจำหรือทำงานอิสระหรือทำกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่คุณกับเขามีโอกาสเจอกันจากการพบปะดังกล่าวนะครับโดดเด่นมากๆกับการประชุมสัมมนาหรือการพบปะ meeting คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มาเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งเช่น การ meeting ของผู้ที่ชื่นชอบงานอดิเรกแบบเดียวกันชมรมต่างๆชุมนุมต่างๆกิจกรรมพ่อบ้านแม่บ้านกิจกรรมครัวเรือนกิจกรรมทำอาหารชมรมงานอดิเรกชมรมออกกำลังกายอะไรแบบนี้หรือแม้แต่เป็นก๊วนตีแบดอะไรแบบนี้ลองนึกภาพดูนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะจะเป็นก๊วนกลุ่มอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ที่มีความชอบคล้ายๆกันดึงดูดให้มาหากันมาพบปะกันนี่คือความหมายที่1และความหมายที่2ทำนายเพิ่มได้ด้วยว่านอกเหนือจากการพบปะผู้คนที่น่าสนใจแล้วเวลานี้เป็นต้นไปคุณมีโอกาสที่จะสังคมกว้างออกไปมีโอกาสพบปะผู้คนเจอคนมากขึ้นนอกจากคนที่เราสนใจในวันนี้นะครับที่เขาจะรักคุณมากชอบคุณมากคุณยังมีโอกาสเจอคนอีกมากมายหลากหลายหากคุณบอกว่ายังไม่เห็นมีใครเลยลองสังเกตดีๆรอบๆตัวใครที่ประหม่าต่อหน้าคุณเขินอายหรือมีทีท่าผิดปกติใดๆดูประหม่าดูคุณจะสังเกตได้ด้วยเซนส์ของตัวคุณเองนะครับดวงชะตามาแบบนี้คุณลองไปดูว่าใครมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษช่วงนี้เป็นไปได้ว่าเขาแอบรักแอบชอบคุณอยู่แล้วเขารักคุณมากๆด้วย นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับพลังงานดีดีวันนี้พลังงานดีงาม ไพ่ก็ออกมาสวยงามดีเป็น5ใบแรกที่สวยงามเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ8ไม้เท้า Eight of Wands ยินดีด้วยใบนี้ผมทำนายแยกเป็น2เรื่องนะเอาเรื่องส่วนตัวก่อนเรื่องเฉพาะตัวของคุณก่อนถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์เอาเรื่องส่วนตัวการงานการเงินการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตคิดอ่านการใดลงทุนลงแรงทำสิ่งใดไว้หรือดำเนินโปรเจกต์ใดๆคุณมีโอกาสก้าวหน้า และสืบเนื่องต่อจากใบเมื่อกี้3เหรียญนะ3เหรียญ8ไม้เท้า ถ้าคุณดีลงานอยู่กับผู้คนกำลังทำโปรเจกต์ใดๆที่ต้องพบปะผู้คนติดต่อผู้คนต้องการความช่วยเหลือจากผู้คนขอสปอนเซอร์ใดๆไว้หรือแม้แต่ต้องการความร่วมมือใดๆจากใครมีโอกาสประสบความสำเร็จ จะไปขอความช่วยเหลือใครหรือว่าอยากให้ใครมาช่วยงานคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากด้านการงาน แล้วการเงินก็ดีตามงานเมื่องานสำเร็จการเงินดีตามไปเองนะครับนี่คือด้านการงานการเงินชีวิตทั่วไปและถ้าตีความ8ไม้เท้าในด้านความสัมพันธ์แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณกับใครก็แล้วแต่จะก้าวหน้ารวดเร็วมากพุ่งทะยานราวกับ8ไม้เท้าตามหน้าไพ่นี้เลยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีทำนายกันตรงๆตามนะแนวทางสากลและตามหน้าไพ่ตามภาพเลย8ไม้เท้าการพุ่งทะยานเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังอยู่ตอนนี้จะประสบความสำเร็จคิดงานได้งานคิดเงินได้เงินคิดเรื่องความรักจะสมหวังในความรักอ้าวรับไว้เลยนะครับ โอเคพลังงานดีงามมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ลุ้นไปด้วยกัน เสี่ยงทายกันสดๆอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ6ไม้เท้า Six of Wands ยินดีด้วยไพ่แห่งชัยชนะไพ่ Victory ใบนี้6ไม้เท้า Six of Wands ท่านที่ดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเป็นประจำย่อมทราบดีถึงคุณสมบัติของ6ไม้เท้าตามตำราสากลว่าไว้เมื่อ6ไม้เท้าปรากฏ สิ่งใดๆธุระใดๆจะประสบความสำเร็จเป็นไพ่แห่งชัยชนะถ้าคุณเผชิญปัญหาใดๆอยู่คุณจะชนะปัญหาเหล่านั้นมีทางแก้ปัญหาพบทางแก้ปัญหาหรือมีทางไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะกรณีที่มีปัญหากับผู้คนหรือปัญหากับใครก็แล้วแต่จะตกลงกันได้หรือถ้าตกลงกันไม่ได้คุณจะเป็นฝ่ายชนะแบบนี้นะครับและในเรื่องความสัมพันธ์ก็แปลว่าคุณจะสมหวังกับคนที่คุณเล็งๆไว้ถ้าคุณรักใครชอบใครไปจีบใครไว้มีโอกาสสมหวังถึงแม้จะไม่ได้ครองคู่กันในทันทีปุบปับฉับพลันทันใจแต่มีแนวโน้มที่ดียกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกับเขาคนที่คุณเล็งๆกันไว้ยังไม่เคยพูดจาอะไรกันชัดเจนมากมายคุณจะได้คุยกันมากขึ้นมีโอกาสได้เปิดใจกันมากขึ้นถ้าเริ่มคุยกันบ้างแล้วมีโอกาสให้สถานะกันตกลงคบหากันหรือแม้แต่เลื่อนขั้นจากคนรู้จักเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นกัลยาณมิตรจากกัลยาณมิตรเลื่อนเป็นแฟนเป็นคู่รักได้อะไรแบบนี้หรือคนที่มีแฟนแล้วก็ทำนายดีว่าคุณมีโอกาสตกลงปลงใจแต่งงานอยู่ร่วมกันสูงมากชัยชนะใดๆก็แล้วแต่ความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากย้ำว่าการดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างงมงายอย่าคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเผื่อใจไว้บ้างสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับคนเราบางทีดวงดีแต่ปัจจัยแวดล้อมสภาพเศรษฐกิจสังคมโลกคนแวดล้อมหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะครับเราดูเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้และดวงของเราประมาณนี้เอาเป็นว่าเสี่ยงทายได้ใบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องใดๆสูงมากการงานการเงินความรักชีวิตทั่วไปผู้ที่สุขภาพไม่ค่อยดีมีโอกาสแข็งแรงขึ้นได้ด้วยไพ่แห่งชัยชนะปรากฏนะ โอเคมาดูกันต่อนะครับ สุดยอดไปเลยวันนี้ เขารักคุณที่สุดเลย โอ้โหราชินีดาบความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์นะอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่ฝั่งคุณชอบเขาผู้ใหญ่ฝั่งเขาชอบคุณแบบนี้ก็ได้หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือโยงมาจาก3เหรียญเมื่อกี้ตอนแรกนี้การพบปะต่างๆมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนประสานให้ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้คุณกับเขาได้รู้จักกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับการที่มีผู้ใหญ่แนะนำมาการพบเจอกันจากงานมงคลการมีผู้ใหญ่หนุนหลังผู้ใหญ่เชียร์อยู่แบบนี้ดีงามมากนะใบนี้ดีงามมีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นเองก็คืออย่าทำสิ่งใดที่ขัดใจผู้ใหญ่อย่าทำสิ่งใดให้ผู้ใหญ่โกรธแล้วคุณจะดีเองผู้ใหญ่เชียร์คุณมากตอนนี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจได้ด้วยนะราชินีดาบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือสายงานของคุณก็แล้วแต่ แม้แต่คนที่มารักมาชอบคุณด้วยเหอะ หกถ้วย Six of Cups ใบนี้มาสุดยอดเลย ความคุ้นเคยไม่ว่าคุณกับเขาจะรู้จักกันมานานแค่ไหนก็แล้วแต่ใบนี้คุณมีความคุ้นเคยกันต่อให้เห็นหน้ากันครั้งแรกก็คุ้นเคยกันราวกับว่ารู้จักกันมาก่อน10ชาติ100ชาติแบบนี้ตามความเชื่อนะครับ6ถ้วยออกมาบางตำราว่าไว้ว่าอาจจะเป็นไพ่คนรักเก่าแฟนเก่าก็ว่ากันไปแล้วแต่บริบทแต่ละท่านถ้าคนรักเก่าจบกันไปแบบไม่ได้ทะเลาะกันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ยังเกี่ยวข้องกันได้แต่ถ้าใครทะเลาะกันไปจบไม่สวยก็แยกย้ายก็เท่านั้นเองไม่ต้องเก็บมาคิดให้เป็นกังวลนะครับที่แน่ๆผมมองว่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยมากกว่าตามความเชื่อนะคนที่คุ้นเคยเป็นไปได้ทั้งคนที่เจอกันมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้สนใจกันยกตัวอย่างเช่นเคยร่วมงานกันมาหลายปีแล้วแต่เพิ่งจะมาปิ๊งกันตอนนี้ก็เป็นไปได้หรืออีกกรณีหนึ่งตามความเชื่อคือเพิ่งเจอกันแต่รู้สึกคุ้นเคยกันราวกับว่าเจอกันมานานแสนนานแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เป็นคู่ที่น่ารักเลยแหละ เขารักคุณที่สุดเลย ความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยความรักเป็นสิ่งสวยงาม และจะเกิดสิ่งใดต่อไป โอ้โหตรงประเด็นเป๊ะตรงหัวข้อเป๊ะบอกแล้วว่าอย่ากดข้ามนะครับให้ดูให้ตลอดไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ The Lovers คุณและเขาต่างเป็นที่รักของกันและกันคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณแบบนี้ดวงเหมือนเกิดมาคู่กันเลยไพ่คู่รักแบบนี้ไม่ธรรมดาไม่บ่อยที่ The Lovers จะปรากฏออกมาตรงหัวข้อแบบนี้นะครับนะ confirm การันตีว่าวันนี้เรามากันถูกทางการเสี่ยงทายวันนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสูงมากเกิน 80-90% เผื่อใจไว้สัก 10% สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นอกจากคุณจะรักเขาเขาจะรักคุณแล้วคุณยังมีดวงเป็นที่รักของสิ่งต่างๆอีกด้วยสิ่งต่างๆคืออะไรคือมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเช่นกันโชคดีแล้วนะครับรับไว้นะการเป็นที่รักของมนุษย์ก็ว่าดีแล้วการเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งโชคดีมากเข้าไปใหญ่เลยโอ้โหไม่ธรรมดา ดีงามจริงๆ เขารักคุณที่สุดเลย เขาคนนี้มีโอกาสจะเป็นบุคคลลักษณะที่กล่าวไปแล้วทั้งหมดนะครับ คนที่มาเกี่ยวข้องกัน มีปฏิกิริยามีความสัมพันธ์ดีๆต่อกันส่งเสริมเอื้อกันนำความโชคดีมาให้กัน มีโอกาสเป็นคนที่ปิ๊งกันอยู่แล้วก็เป็นไปได้ด้วย แล้วจะมีการ action ใดๆต่อไปหรือไม่ หรือจะมีโชคดีด้านอื่นหรือไม่ให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ใบนี้ก็ทำนายได้หลากหลายนะ เอาอย่างแรกก่อน เอาตรงตัวเลยคือโชคลาภหนึ่งเหรียญคือโชคลาภตำราสากลว่าไว้ คุณมีดวงโชคลาภช่วงนี้ ไม่ว่าจากบุญเก่าบุญปัจจุบันของคุณเอง หรือแม้แต่การที่มีคนนี้เข้ามาในชีวิต แล้วเขานำโชคลาภมาให้คุณด้วย ประมาณนี้นะครับ คบหาคนนี้แล้วโชคดี คุณลองสังเกตดูนะบางทีคนเราชีวิตอยู่มาราบเรียบไม่มีอะไรอยู่ไปเรื่อยๆ สบายๆ แต่พอใครคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตมีโชคดีปุบปับเลยอ้าวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ลองดูนะครับ หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเขานั่นแหละคือโชคดีของคุณ คุณกับเขาโชคดีที่ได้เจอกันได้รักกันก็ได้เช่นกัน โชคดีเหล่าฟ้าประทานเลยนะครับ โอเค แล้วเขาจะ action ใดๆยังไงต่อไปหรือไม่ หรือบางคู่บางคนคบหากันแล้วด้วยเหอะตอนเนี้ย พลังงานเสี่ยงทายแบบนี้สามารถเหลื่อมเวลาได้นะ บางท่านยังไม่เกิดขึ้น บางท่านเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ โอ้โห Wheel of Fortune สุดยอด ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมาย The Lovers เมื่อกี้ แล้วมี Wheel of Fortune คุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกัน มีโชควาสนาต่อกันเกิดมาเพื่อกันและกัน ถ้าคุณคบใครอยู่หรือเล็งใครไว้ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณเลือกถูกคน ประคองความสัมพันธ์ให้ดีหนักนิดเบาหน่อยอย่าทะเลาะกันมาก บางคู่อาจจะพ่อแง่แม่งอนแบบนี้นะครับนะบางคู่อาจจะกำลังพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ถนอมน้ำใจกันไว้ดีๆเขาคือโชคดีของคุณคุณคือโชคดีของเขาเอ้าเราจะเป็นไงต่อไป ขอใบสรุปสวยๆส่งท้ายสักหนึ่งใบนะครับ ขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆหนึ่งใบเขารักคุณที่สุดเลย เชื่อได้เลย พลังงานวันนี้สอดคล้องกับหัวข้อมากๆเขารักคุณที่สุดเลย ขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆหนึ่งใบ สวยมากๆเอ้ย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 ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles สวยกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วไพ่ราชินีเหรียญออกมาทำนายตรงๆตามหน้าไพ่เลยคือคุณจะมีความสุขความเจริญอิ่มหนำสำราญร่ำรวยนะไม่สำคัญว่าตอนนี้ฐานะคุณเป็นอย่างไร แต่การเสี่ยงทายได้ใบนี้บ่งบอกว่านับจากนี้ไปจนถึงอนาคตคุณมีโอกาสสุขสบายร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่ง คุณผู้หญิงมีโอกาสได้ยกระดับฐานะนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเกียรติได้รับเกียรติได้เข้าสังคมไฮโซสังคมชั้นสูงแบบนี้แล้วคุณผู้ชายนะดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจน เรียกว่าจะสุขสบายมีความโชคดีจากการคบหาสุภาพสตรีประมาณนี้ คุณและเขาเกิดมาเพื่อกันและกันต่างเป็นโชคดีของกันและกัน ผมเชื่อตามนั้นตามพลังงานหน้าไพ่ทำนายไว้ดังนี้วันนี้นะครับ ขอให้มีความโชคดีมีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ